เดี๋ยวจะทำการแกะไมโครโฟนคาราโอเกะของจีนนะครับ โดยไม่ใช้เครื่องมือนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นปุ่มเปิด
The Bluetooth device is ready to pair.
อันนี้ก็เป็นปุ่มปรับวอลลุ่มต่างๆนะฮะ ตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ฐาน หมุน เดี๋ยวถอดฐาน ชำแหละให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็ เป็นหัวครอบไมค์ แกะไงต่อ แกะอันนี้ อันนี้เป็นฐาน ไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยครับ งัดออกนะ ต่อไปเป็นอะไร เป็นแผงควบคุม แกะง่ายๆอย่างนี้เลย ตัวนี้เป็นลำโพง ไมโครโฟน แบตเตอรี่ โอเค ยังไงต่อ ฝาครอบลำโพง ไมโครโฟนดึงออกมาได้เลย อันนี้ขั้วสวิตช์ไฟ อันนี้ลำโพง ลำโพงก็ยังแกะได้อีก นี่ รื้อมาทำไมเนี่ย <laughs> โอเค มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง มีลำโพง มีชุดควบคุม เสียบ USB ได้ อันนี้เสียบแบตเตอรี่ ลำโพง ไมโครโฟน มีแค่นี้แหละครับ ลองดูเอา ประกอบง่ายๆ ประกอบก็ทำตามขั้นตอนย้อนหลังที่ถอดนั่นแหละครับ โอเค